สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า สำหรับ ช่องของเฮานะจ๊ะค่ะชนัฐปภาฟาร์มจังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม เพราะว่าจะเป็นในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะจ๊ะมื้อนี้เฮาจะพามาเบิ่งครอบครัวแม่คำแพงจ้ะพี่น้อง ครอบครัว สายต่างจ้ะครอบครัว ลูกครึ่งจ้ะพี่น้อง ลูกครึ่งที่ถือว่าตอนนี้พี่น้องกำลังให้ความสนใจหลายพอสมควรจ้ะสำหรับครอบครัวของแม่คำแพงนะจ๊ะ เอาเริ่มต้นเฮาไปทำความรู้จักกับแม่คำแพงเลยจ้ะแม่คำแพงนี่เป็นควายมูล่าเด้อจ้ะพี่น้อง ควายจับควายมูล่านั่นล่ะเป็นควายที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะจ๊ะ กะตอนนี้เพิ่นก็มีลูกสาวจ้ะพี่น้อง ลูกสาวสองตัวลูกสาวสองคน สำหรับแม่คำแพงนี่อ่า อันนี้คือเป็นการคาดเดาเนาะจ้ะอาจจะถ้าผู้ใด ชัดเจนก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยหรือว่าแสดงความคิดเห็นได้จ้ะบ่มีข้อบ่มีข้อจำกัดบ่มีผิดบ่มีถูกจ้ะสามารถผู้ใดมีความรู้อย่างไรก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นี่คิดว่าแม่คำแพงนะจ๊ะเพิ่นเป็นควายนำเข้าน่าจะเป็นนำเข้าทั้งยุโรปจ้ะเพราะว่าเพิ่นลักษณะเพิ่นจะเป็นคล้ายๆช้างแมมมอธไปจั่งซี้จ้ะ ส่วนลูกตัวแรกของแม่คำแพงนะจ๊ะที่อยู่นำเฮาบ่แม่นเราจะมีลูกมาหลายแล้วล่ะแต่ว่าลูกตัวแรกที่อยู่นำเฮาจะเป็นน้องดอลล่าจ้ะพี่น้อง นี่ สำหรับน้องดอลล่านี่เพิ่นเป็นลูกสาวของเบิ่มพันล้านกับแม่คำแพงเด้อจ้ะ อันนี้ลืมบอกเนาะแม่คำแพงเรามีความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสองจ้ะพี่น้อง ส่วนน้องน้องดอลล่านี่เป็นลูกสาวแม่คำแพงกับพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ ตอนนี้น้องดอลลาร์อายุหนึ่งปี หนึ่งปีกับ หนึ่งปีกับเจ็ดเดือนจ้ะพี่น้องหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะ หนึ่งปีเจ็ดเดือนความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบส่วน ลูกสาวตัวที่สองของแม่คำแพงจ้ะพี่น้องชื่อว่าน้องความสุขจ้ะเป็นลูกสาวกับพ่อภูเขาไฟ เป็นลูกสาวกับพ่อภูเขาไฟตอนนี้อายุ สองเดือนจ้ะพี่น้อง ยังไม่ถึงสองเดือนหนึ่งเดือนกับยี่สิบ ยี่สิบแปดวันจ้ะพี่น้องความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเซนแล้วเนี่ยจ้ะพี่น้องชื่อว่าน้องความสุขเด้อจ้ะเดี๋ยวนี่จะพาไปเบิ่งน้องความสุขใกล้ๆจ้ะน้องความสุขนี่จะมาดีก็น้องดอลลาร์เด้อจ้ะจะขี้เล่นจ้ะพี่น้องแล้วกะที่สำคัญน้องความสุขนี่เพิ่นจะออกควายไทยแล้วจ้ะจะแตกต่างกับพี่สาวพี่สาวเพิ่นจะค่อนข้างเลือดแม่สูงส่วนน้องความสุขก็จะ เริ่มมีอัตลักษณ์ควายไทยแล้วแล้วก็ช่วงนมช่วงผิวด้านล่างเพิ่นจะเป็นสีชมพูคือควายไทยแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นฮ้นอยากกินหญ้าจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนี้จะไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆเนาะอันนี้คือใหญ่กับน้องจ้ะเป็นผลผลิตจากแม่คำแพง สำหรับผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมฟาร์มมาเบิ่งเป็นแนวทางกะสามารถ มาได้เด้อจ้ะพี่น้องอยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมาบ่ถูกปักหมุดชนัฐปภาฟาร์มในแผนที่ได้จ้ะพี่น้องพามาฮอดหม่องฮอดบอนเลยหรือว่าจะโทรมาเป็นเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สามก็ได้จ้ะนี่จ้ะพี่น้องมาเบิ่งน้องความสุขใกล้ๆความสุขความสุขลูกความสุข ความสุข จะย้อนแสงจักหน่อยนะจ๊ะ ต้องขออภัยพี่น้องนำ นี่น้องดอลลาร์จ้ะพี่น้อง แต่ว่าลักษณะของแม่ที่ถ่ายทอดมาจะเป็น จะเป็นลักษณะลำโตจ้ะพี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่าแม่คำแพงจะให้ลูกลำโตยาวคือเราเลยแล้วก็แข้งขาใหญ่จ้ะสูงพร้อมลำโตยาวเนื้อหนังจ้ะหนังจะเป็นย่นๆคือดอลลาร์ถึงดอลลาร์ถึงความสุขเลย ภาพนี้งามแฮง เดี๋ยว น้องดอลลาร์ถ่ายสูงก็แม่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะคือเขาเอิ้นว่าพันธุกรรมของควายทรงลูกจ้ะแล้วก็เบิ่งลักษณะนมของแม่คำแพงจ้ะช่วงช่วงนมช่วงสะดือเพิ่นน่ะจ้ะจะเป็นย่อยๆลงมาเลยจะเป็นสายน้ำนมแบบสายน้ำนมครึ่งงัวเนี่ยแม่จ้ะพี่น้องเบิ่งนึกภาพออกบ่ เบิ่งแล้วก็เบิ่งช่วงนมน้องความสุขจ้ะพี่น้อง เบิ่งพวงนมน้องความสุขจ้ะแต่เต้านมใหญ่แล้วก็เป็นเป็นคือนมหมูนมงัวเนี่ยจ้ะพี่น้อง น้องดอลลาร์คือกันจ้ะ เนี่ยจ้ะน้องดอลลาร์คือกันเลยลักษณะนมก็จะเป็นคือกันเป็นอย่างเขาจังพาเบิ่งนมเพราะว่าการคัดควายแม่พันธุ์แม่พันธุ์ก็คือการส่งลูกจ้ะพี่น้องถ้าน้ำนมดีลูกออกมาก็จะดีจ้ะพี่น้องแม่คำแพงนี่บ่ว่าใส่พอใดก็จะให้ลูกออกมาดีค่อนข้างที่จะพอใจนะพี่น้องเบิ่งเอา จังใดก็ฝากติดตามครอบครัวแม่คำแพงในเด้อจ้ะครอบครัว ควายมูล่าเงินล้าน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อจ้ะอยากเบิ่งคลิปตัวใดในในช่องกะอยากให้เฮาอัปเดตตัวใดให้เบิ่งกะพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้เนาะจ้ะสั่นก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะสวัสดีจ้า